เกาหลีใต้จากเหตุการณ์นะคะโศกนาฏกรรมอิแทวอนนะคะล่าสุดมีการสำรวจคะแนนนิยมค่ะของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยุนซอกยอนปรากฏว่าลดลงฮวบเลยนะคะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็เจอแรงกดดันเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมฝูงชนตอนที่เกิดเหตุการณ์จราจรแล้วคือคนก็โทษทางเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันนะว่าโอ้ ตรอกแคบๆแบบนี้ไม่ได้มีการคาดการณ์เลยหรอว่าคนจะมาเยอะเป็นแสนๆและการบริหารจัดการเวลาเกิดจราจรขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าจัดการได้ดีกว่านี้เนี่ยอาจจะไม่เกิดการสูญเสียมากขนาดนี้นะคะ
ครับ
ไปดูผลสำรวจนิดนึงค่ะจะทำโดย Realmeter ก็ในช่วงตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็วันเกิดเหตุเลยนะฮาโลวีนจนถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนก็คือวันศุกร์ที่แล้วพบว่ามีคนตอบคำถามนะคะในการจัดทำโพลนี้เนี่ย สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าเขาพอใจกับการทำงานของประธานาธิบดียุนซอกยอนลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากการสำรวจก่อนหน้านั้น หนึ่ง สัปดาห์และมีผู้ไม่พอใจการทำงานเขาถึง หกสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนคะแนนนิยมในแต่ละวันเนี่ยลดลงฮวบเลยนะคือ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเหลือ สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนะคะคือจริงๆเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ
ครับ
ก็แน่นอนว่าเหตุการณ์อิแทวอนเนี่ยน่าจะเป็นผลทำให้ประธานาธิบดียุนซอกยอนเนี่ยได้รับความนิยมลดลง นักวิเคราะห์ของเรมิเตอร์เขาบอกอย่างนี้เลยบอกว่าคะแนนนิยมของประธานาธิบดียุนเนี่ยลดลงเป็นผลมาจากเสียงวิจารณ์ของประชาชนเพราะอะไรคำพูดที่ไม่เหมาะสมของอีซังมินรัฐมนตรีมหาดไทยค่ะต่อโศกนาฏกรรมที่อีแทวอนในการเฉลิมฉลองฮาโลวีนนี่แหละ
คือมีรายงานนะครับว่ามีประชาชนโทรไปแจ้งเหตุกับตำรวจว่าคนมาที่อีแทวอนเนี่ยในช่วงเย็นเยอะจนน่ากลัวแต่ตำรวจก็ไม่ได้มีท่าทีอะไรนะครับที่จะให้เข้ามาช่วยเหลือในทันที
อืม
ทีนี้เรามาดูนะครับว่าอีซังมินเขาพูดอะไรในวันที่เกิดเหตุเขาบอกนะครับว่าเขาเห็นข่าวแล้วว่าในวันฮาโลวีนน่ะวันเสาร์ที่เกิดเหตุมีคนมารวมตัวที่อีแทวอนเป็นจำนวนมากแต่ว่ามันไม่ได้เยอะจนน่ากังวลอะไรขนาดนั้น
ค่ะ หืม
แล้วอุบัติเหตุก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
โอ้โห
นะครับแล้วก็แม้จะมีการส่งตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปในพื้นที่นะครับก่อนที่จะเกิดการเหยียบกันนะครับแต่ว่าก็มีจำนวนที่ไม่มากพอต่อการระงับเหตุซึ่งตำรวจก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักนะครับจาก การปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่ามีประชาชนนะครับโทรไปแจ้งเหตุเนี่ยในเบอร์สายด่วนถึงสิบเอ็ดครั้ง คนที่โทรไปแจ้งเหตุคนแรกเนี่ยโทรไปก่อนเกิดเรื่องน่าเศร้าเนี่ยถึงสี่ชั่วโมงแต่ว่าตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ค่ะ โอ้โห ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆ ซึ่งคิดว่ารายงานข่าวก็คงจะไม่โกหกหรือว่าเต้าข่าวขึ้นมาเนี่ยค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยที่คะแนนนิยมอ่ะลดลง สี่ชั่วโมงนะคุณดาว
ครับ
คือมันไม่ได้แป๊บเดียว คือมันใช้เวลานานมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ ถ้าเข้าถึงที่เกิดเหตุได้ประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็บริหารจัดการเนี่ย
อาจจะมี
คนน่าจะไม่ตายนะ
อาจจะมีมาตรการป้องกันคนไม่ให้เข้าไปเพิ่มเติม
ใช
แล้วก็ระบายคนออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าตรงนี้
่ อืม
แล้วในส่วนของประธานาธิบดียุนซอกยอก็ได้มีการออกแถลงการขอโทษเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเป็นทางการเป็นครั้งแรกในวันนี้
อืม
คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีการให้สัมภาษณ์บอกเสียใจต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นมามาบ้างแล้วแต่ว่าการแถลงคำขอโทษในวันนี้เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการเป็นวันแรกซึ่งเขาก็ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะปรับปรุงข้อบังคับด้านความปลอดภัยแล้วก็ทำให้ตำรวจมีความเตรียมพร้อมรับมือความเสี่ยงและป้องกันอุบัติเหตุได้รวมทั้งจะดำเนินการสอบสวนเกี่ยวกับสาเหตุของโศกนาฏกรรมอย่างละเอียดแล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณชนอย่างโปร่งใสแล้วก็จะมีการดำเนินมาตรการลงโทษกับผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบอย่างเคร่งครัดครับ
ค่ะ นะคะ ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังเศร้าสลดหรือว่าอ่อนไหวมากๆเนี่ย message นะคะ หรือว่าการสื่อสารของคนระดับผู้นำเนี่ยสำคัญจริงๆ ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนเลยนะ ถ้าครั้งหน้าได้กลับมาใหม่เนี่ยต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้นะคะ